บ้านธูปหอมพรหมเศรษฐ
เศรษฐี
ี
ธูปหลากสีประจำวันเกิดจ้ะ
ธูปหลากสีประจำวันเกิดนะคะ ที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นธูปหลากสีนะคะ
จ้ะ
แล้วไฮไลท์ของความหลากสีของเราเนี่ยค่ะ มันคืออะไรจ๊ะแม่
ความ ก็จะมีธูปประจำวันเกิด
ค่ะ
ค่ะเกิดวันอาทิตย์ก็สีแดงวันจันทร์ก็สีเหลืองอังคารก็สีชมพูพุธสีเขียวพฤหัสสีส้ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วงเราก็จะเอาไป ทำแล้วก็ไปไหว้พระประจำวันเกิดก็ได้จ้ะ
โอ้โหทีนี้แล้วถ้าหนูเกิดวันพุธพุธกลางคืนก็ใช้สีเขียวเหมือนกันได้เลยใช่ไหมคะ
ก็สีเขียว ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนการทำนี่ยากง่ายยังไงคะแม่คะ
ก็ถ้าเป็นดอกกุหลาบก็ต้องหัดกันก่อนถ้าป๊อกกี้ก็ง่ายหน่อย
ป๊อกกี้
จ้ะป๊อกกี้ก็คือแบบนี้เขาเรียกป๊อกกี้แต่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
ก็จะมีหลากหลายนะคุณผู้ชมค่ะนี่แปลกมากเลยนะ
จ้ะ
เป็นธูปแบบดอกกุหลาบอย่างนี้เลย
จ้ะ
ค่ะอันนี้ก็ใช้จุดบูชาไหว้พระได้เหมือนกันเหรอคะแม่
ได้เหมือนกันเพราะเป็น
อ๋อ
ดอกกุหลาบสมุนไพรนะคะเราจะใช้สมุนไพรเราจะมีน้ำ
ค่ะ
อันนี้น้ำตะไคร้
ค่ะ
เราก็จะผสมกันในนี้เลยค่ะ
อืมนี่มีน้ำใบเตย
จ้ะ น้ำ จ้ะแล้วก็นี่น้ำสะเดา
ค่ะ
จ้ะแล้วก็นี่จะเป็นกอก็เปลือกบงนะคะเปลือกบงจะทำให้เหนียว
เปลือกบง ค่ะ
เอาเปลือกบงมาบด
อ๋อก็คือจะทำให้แบบว่า
ค่ะมันจะมีค่ะค่ะ
เนื้อมันเหนียวเหนียวใช่ไหมคะอืม
และอันนี้ก็แป้งมันสำปะหลังหรือแป้งอัลฟาค่ะกาก
ค่ะ
อันนี้สังข้าวโพด
สั่งข้าวโพด
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยอ๋อคือทุกอย่างก็เป็นจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะแล้วก็ผสมน้ำสมุนไพรเราสามารถไล่ยุงได้ค่ะจุดไล่ยุงได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามีตะไคร้หอม
จ้ะ
อืม
อันนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของส่วนผสมนะคะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะเดี๋ยวให้แม่สอนดีกว่าว่าขั้นตอนการทำเนี่ยทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้องจะทำดอกกุหลาบหรือจะทำเป็นเกลียว
นั้นหนูเป็นเกลียวก่อนดีกว่ามันดูเหมือนจะง่ายที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ตอนแรกก็ถ้าเป็นเกลียวนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่า
อ่า นะคะ
อุ้ย ทำอย่างนั้น
ค่ะ รูปไปเดี๋ยวมัน
ค่ะเทคนิคคือวิธีการแบบลูบอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็ต้องหมุนไม้ด้วย
หมุน ค่ะค่ะ หมุนไม้ด้วยแล้วก็จะ
ค่ะ
ค่ะ น้องลองทำดู
ดูง่ายมากเลยค่ะแม่ทำดูง่ายมาก
แล้วดูเป็นเกลียวนะคะเนี่ยเราก็ทำนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ค่ะงั้นหนูเอาใช้สีเขียวเนาะวันพุธเนาะเยอะไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ให้มากกันนั้นหน่อยก็ได้จะเหมือนใหม่
มากกว่านะคะ
จ้ะพอแล้วนะ
นี่นะคะ
จ้ะ
แล้วก็
น้องใส่ไม้เลยจ้ะ
เอาใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
จ้ะ จุ่มน้ำหน่อยนึง
เอานี้จุ่มไปใช่ไหมคะ
จ้ะ ลูก
อุ้ย
เวลารูด มือต้องไปด้วย
มือต้องหมุนมาด้วย
เนี่ย หมุนไม้ข้างล่างด้วยจะได้กลมจ้ะ
อ๋อ